คนที่ชอบบูลลี่คนอื่นนะครับมักคิดว่าการบูลลี่ทำให้ตัวเองอยู่เหนือแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราแกะความคิดของคนที่บูลลี่หรือคนที่ชอบกลั่นแกล้งรังแกคนอื่นไม่ว่าจะเป็นทั้งทางร่างกายอย่างเช่นการตบหัวหรือทางคำพูดที่ทำให้อับอายการนินทาการให้ร้ายการล้อเลียนผมเชื่อว่าเหตุผลหลักที่เขาทำคือเขาต้องการทำให้ผู้อื่นดูด้อยค่าลงซึ่งสิ่งที่เขาได้จากการที่ไปลดคุณค่าของคนอื่นคือการที่เขารู้สึกว่าตัวเองอยู่สูงขึ้นทั้งที่จริงแล้วเขายืนอยู่ที่เดิมคุณค่าในตัวเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขคำถามต่อมาครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือทำไมการที่ทำให้คนคนหนึ่งเลือกที่จะหาความสุขด้วยวิธีนี้ลองนึกภาพตามผมดูนะครับถ้าคนที่มีความสุขมีความพึงพอใจในตัวเองจะไม่มีวันไปหาความสุขด้วยการกดคนอื่นลงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสูงขึ้นถ้าคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเองจะไม่พยายามไปลดคุณค่าในตัวของคนอื่นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นถ้าคนที่มองเห็นความสำคัญในตัวเองจะไม่ทำร้ายคนอื่นเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกสำคัญขึ้นผมจึงเชื่ออย่างสนิทใจครับว่าคนส่วนใหญ่ที่ชอบบูลลี่คนอื่นพวกเขาคือคนที่มีความพึงพอใจในตัวเองต่ำเขาจึงพยายามกดคนอื่นลงเพียงเพื่อจะได้รู้สึกดีขึ้นเพราะฉะนั้นครับถ้าวันนี้คุณถูกบูลลี่หรือกำลังเห็นคนที่กำลังบูลลี่คนอื่นไม่ว่าจะเป็นในโลกของความเป็นจริงหรือในโลกโซเชียลมีเดียจากที่จะไปโกรธหงุดหงิดหรือตอบโต้กลับทันทีผมอยากบอกว่าอย่าเสียเวลาไปโกรธอย่าเสียเวลาไปรู้สึกไม่ดีทุกสิ่งที่เขาทำเพราะเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้นสิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้สะท้อนว่าเราเป็นแบบนั้นแต่สะท้อนถึงชีวิตของเขาเองอย่าไปจับสิ่งที่เขาพูดมาตัดสินตัวเองยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาด่าคุณว่าโลกสวยนั่นแปลว่าโลกที่เขาอยู่เลวร้ายจนทำให้เขามองไม่เห็นความสวยงามเหมือนเรามันคือเท่านั้นเลยครับถ้าเขาด่าด้วยคำหยาบคายนั่นแปลว่าสังคมที่เขาอยู่ต่างใช้คำแบบนั้นจนเคยชินแน่นอนถ้าคุณไม่ถูกรายล้อมด้วยคำด่าหยาบคายคุณจะไม่มีทางคิดที่จะใช้คำเหล่านั้นออกมาหรือถ้าเขาดูถูกคนอื่นนั่นแปลว่าเขาคิดว่าเขาอยู่เหนือกว่าคนอื่นนั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าหัวใจของเขาเต็มไปด้วยอัตตาซึ่งแน่นอนนั่นคือหัวใจที่เต็มไปด้วยความทุกข์สิ่งที่เขาพูดการบูลลี่ของเขาไม่ได้บอกถึงสิ่งที่คุณเป็นแต่แสดงออกถึงสิ่งที่เขากำลังเป็นแสดงออกถึงความทุกข์ของเขาแสดงออกถึงวุฒิทางความคิดของเขาแสดงออกถึงนิสัยใจคอเขาแสดงออกถึงธรรมะในใจเขาถ้าเขาอยากโฆษณาความไม่ดีของตัวเองผ่านการบูลลี่ก็ปล่อยเขาไปครับนั่นคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คืออย่าให้สิ่งที่เขาทำคำพูดของเขามาตัดสินความสุขทั้งหมดในชีวิตเราสุดท้ายครับผมอยากฝากถึงคนที่ชอบบูลลี่และทุกๆคนนะครับที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ว่าผมเชื่อว่าไม่ว่าเราจะอยู่บนตึกสูงที่สุดหรืออยู่ชั้นใต้ดินลึกลงไปที่สุดฐานะดีที่สุดหรือจนที่สุดไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นผมสิ่งที่พวกเรามีเหมือนกันคือเราต่างก็หายใจด้วยออกซิเจนที่มีอยู่รอบๆตัวเราเหมือนกันคำถามของผมคือแล้วทำไมเราต้องรู้สึกว่าเราอยากอยู่เหนือกว่าคนอื่น หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนครับผมโปร Chain Saharath